ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านและผู้ใช้รถใช้ถนน รวมถึงในสื่อสังคมออนไลน์ ว่าโครงการก่อสร้างถนนสายอ่าวลึกพังงา ในพื้นที่ตำบลมะรุ่ย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา มีการก่อสร้างปรับปรุงพื้นผิวจราจร ผ่านมานานหลายเดือนแต่ยังไม่แล้วเสร็จ และยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เกษตรกร ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน รวมถึงแม่ค้าริมทางที่มีอยู่มากกว่า เจ็ดสิบ ร้าน ทำให้ต้องหยุดขายของไปแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่ง ขณะที่สื่อสังคมออนไลน์ได้ลงภาพรถที่เสียหายจากการใช้ถนนเส้นนี้ บางคันล้อแม็กแตก ยางรถยนต์เสียหาย และรถติดโคลนซีเมนต์ที่ล้างออกได้ยาก ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่าเป็นถนนสายอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา บริเวณตั้งแต่สะพานปากลาว สี่แยกมะรุ่ย สถานีบริการน้ำมันเชล ระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร พบว่าสภาพถนนมีการปรับพื้นผิวตลอดทั้งเส้น ไม่มีเครื่องจักรทำงาน ไม่มีสัญญาณไฟ ป้ายแจ้งเตือนก่อสร้างมีน้อย มีแต่รถน้ำวิ่งพ่นน้ำกันฝุ่น มีเครื่องจักรจอดอยู่ข้างทางสองคันแต่ไม่มีการใช้งาน สภาพพื้นผิวขรุขระ มีรถใช้เส้นทางเป็นจำนวนมาก ตรวจสอบป้ายโครงการก่อสร้าง พบว่าเป็นโครงการก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ชื่อโครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลต์คอนกรีต สายบางทราย บ้านลาน ขนาดกว้าง สิบสอง เมตร ยาว สามพันห้าร้อยสิบ เมตร เชื่อมต่อถนนสายอ่าวลึกกระบี่หนึ่งสาย เริ่มต้น ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน วงเงิน ยี่สิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท มีผู้รับเหมาเป็นบริษัทใหญ่จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นางสุทธิสาชูวงศ์แม่ค้าขายข้าวหลามริมทาง กล่าวว่าถนนเส้นนี้สร้างมานานแต่ยังไม่เสร็จ ขายของยาก ซึ่งแต่เดิมมีคนขายข้าวหลามสองข้างทางมากกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้า แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง ยี่สิบ ร้าน ยอดขายลดลงมากกว่าครึ่ง เพราะว่าการก่อสร้างทำให้จอดรถซื้อยาก ใช้ถนนลำบาก บางคนเจ็บป่วยจากฝุ่น จึงอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รีบเร่งให้มีการก่อสร้างให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็ว ขณะที่ชาวบ้านอีกรายบอกว่า ทราบว่าเดิมถนนเส้นนี้เป็นของทางหลวงชนบทพังงา และได้ถ่ายโอนให้กับอบจ.พังงา และได้มีการขอให้มอบคืนให้กับทางหลวงชนบทพังงา เพราะทางหลวงชนบทกระบี่ได้ปรับปรุงเป็นถนนอย่างดีจากอำเภออ่าวลึก จนมาถึงรอยต่อระหว่างจังหวัดแล้ว ทางหลวงชนบทพังงาจึงต้องการเอากลับไปดูแลสร้างให้เหมือนกัน เชื่อมต่อระหว่างสองจังหวัด เพราะปัจจุบันได้เป็นถนนสายหลักของนักเดินทาง แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดอบจ.พังงาจึงไม่ส่งมอบคืนให้กับแขวงทางหลวงชนบทพังงา ซึ่งตอนนี้อยากจะขอให้ทางอบจ.พังงาเร่งรัดให้ผู้รับเหมาเข้ามาก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว อย่าให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากไปกว่านี้